เดี๋ยวครูเบาเอเต้นแล้วเดี๋ยวจะให้ครูเบายินนะวันนี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครูนี่ก่อนเดี๋ยวสิฟ้อนเกี้ยวน้องอีฟให้เบิ่ง เอา มา ไป
ยับยับยับมาพี่ยับมาสี่อยากร่วมร่วมบุญสุดพัน ยับเข้ามายับมา
ตอนนี้ตอนนี้เนาะเขากำลัง แห่อันต้นเงินเข้าวัดเนาะ กำลังตอนนี้ใกล้สิถึงจุดหมายแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับกาเสียพี่น้องเขาเบิ่งยาวๆครับบ่าวเอกกับน้องอีฟกะ เดี๋ยวเอาบรรยากาศนะครับ บุญบังบุญบังบุญบังไฟสั่นบุญต้นเงินนะครับ
บุญ บุญต้นเงินเนาะ
แมนครับให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง น้ำกันนะครับ
เสียงเพลงแว่วมา ผ่านฟ้าป่าเขา ฟังเสียงลมพัดเบาๆอยู่กับความเหงาเว้าอ่อยหัวใจ ทุ่งนาวันนี้น้องบ่มีคือสิห้องไห้คนเฝ้าสัญญาคืออายคิดฮอดคนไกลบ่ตาวคืนมา ข่าวมาว่าน้อง ได้ดิบได้ดี ทำงานเป็นสาวบัญชีลืมปั้นข้าวจีโห้ยเกลือนอนนา เฝ้าคอมเล่นเฟซลืมคนใส่เบตเลี้ยงควายนอนนา น้ำสางอยู่โพ้นกกว่ายังคอยเจ้ามากลมส่องแงงเงา ถ้าเจ้า อยู่เด้อยังคอยน้องมาถิ่นฐานไม่โกรธหรอกที่คอยนานยังหักเจ้านั้น คือเก่า อ้อมแขนหนุ่มนากอดลมคอยท่าน้องมาบ้านเฮา ทะเบียนทุ่งนาป่าเขายังมีชื่อเจ้าว่าเนาบ้านนา เสียงเพลงเอิ้นหา จากคนบ้านเฮา ใจลอยข้ามฟ้าป่าเขา ส่งสายตาเงาฝ่าลมไปหา คือเก่าอยู่เด้อรักเดียวเสมอบ่ลืมสัญญา อยากเขียนใส่ก้อนขี้ฟ้าว่าคนบ้านนาคน เก่ายังเออคอย ถ้าเจ้าอยู่เด้อยังคอยเจ้าคืนถิ่นฐานไม่โกรธหรอกที่คอยนานยังหักเจ้านั้น คือเก่า อ้อมแขนหนุ่มนากอดลมคอยท่าน้องมาบ้านเฮา ทะเบียนทุ่งนาป่าเขา ยังมีชื่อเจ้าว่าเนาบ้านนา เสียงเพลงเอิ้นหา จากคนบ้านเฮา ใจลอยข้ามฟ้าป่าเขา ส่งสายตาเงา พาลมไปหา คือเก่าอยู่เด้
นึกว่าเป็นนางเอกลอยไปมีพระเอกไม่นอนเลยป่ะ
อรักเดียวเสมอ บ่ลืมสัญญา
ปล่อยปล่อยสองอันนางเอกไว้น้ำกันบ้านโอ้ไป
อยากเขียนใส่ก้อนขี้ฟ้าฝากคนบ้านนาคน
หาพระเอกไม่แล้วอ่ะ อ่ะ เขาเคยเปลี่ยนสถานที่เนาะคลิปนี้
เก่ายัง
จะ
คอย
ขอบคุณพี่น้องสมองสุบอนนะครับ ที่เขามาเบิ่งบาวเอแล้วก็บาวนิพนธ์คำตะกานะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ครับ ฝากยังให้บ่ครับนี่ครับ
ไปเบิ่งต่อช่องบริพจน์
โอเคครับพี่น้องจังไปตามต่อช่อง
เก็บภาพงามๆไว้ให้พี่น้อง
บาวนิพนธ์
ครับ
อ่ะอีหลามะ อ่าสุดท้ายครับอ่าฝากช่องก่อนครับ
อย่าลืมช่องทีมงานบ้านนาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาวครับผมบาวเอทีมงานบ้านนาครับ วันนี้ครับพี่น้องครับก็ยังคงอยู่ที่ โคกหนองนานะครับวันนี้ครับสิปิดจ็อบได้พี่น้องวันนี้ จะปิดจ็อบในการทำโครงสร้างนะครับวันนี้ครับถือว่าเขาดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องครับสำหรับวันนี้แล้วก็สิพากัน ปิดนะครับปิดงานนะครับถือว่าจะเก็บรายละเอียดให้มันสับเสร็จเรียบร้อยภายในวันนี้เลยนะครับพี่น้องครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สิอยู่ในขั้นตอนในการเก็บสีพอดีเก็บสีเรียบร้อยแล้วก็พอดีล้อนะครับ กระเบื้องนะครับหลังคากระเบื้องเอามาส่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เขาก็สิพากันกั้นห้องครับพี่น้องครับจะจะใส่เส้นป่ะใส่เส้นกั้นห้องครับ ปึ๊บ ปึ๊บจะแบ่งห้องนะครับให้เป็นรูปลักษณ์สัดส่วนนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เขาก็ไป เอาเหล็กมาแล้วพุ่นทางพุ่น นี่ เขาไปเอาเหล็กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนั้นนายช่างของเขากำลังเตรียมงานนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนำกัน สำหรับนางเอกเพิ่นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่นอยู่ ทางพุ่น นะครับทางสวนผักแต่สำหรับบ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์จัดการเรื่องของ การสร้างบ้านนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องสุหมองสุบอนนะครับที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮาสู้ปู่สุคนนะครับ ดีใจหลายครับที่พี่น้องคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจถึงสิบ่ได้มาซอยก็ให้กำลังใจอยู่ทางบ้านนะครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ ทุกกำลังแห่งเสียแห่งใจนะครับที่ให้กันตลอดมานะครับ อันนี้คือวิถีชีวิตประจำวัน ของนางเอกนะครับช่องบ่าวนิพนธ์เพิ่นก็สิเฮ็ด ผักของเพิ่นนี่แหละครับแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ สำหรับ เฮาดอก ตอกบัตรแล้วบ่นะ ตอกบัตรแล้วบ่ ตอกบัตรแล้ว นี่ครับวิถีชีวิตนี่ แต่ละมื้อนี่ครับแต่ละแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ อยู่กันแบบนี้แหละครับสองอ้ายน้อง อีหลาน้อยไป ไปโรงเรียนครับสำหรับวันนี้ อาสิเอา ภาพบรรยากาศของนางเอกนะครับผมดูความมันของเพิ่นให้เบิ่ง นี่ ถ่ายอยู่ไกลๆเลย
เดี๋ยวเขามา
หายังก็บัดนี้ บัดนี้ขั้นตอนไหนครับบัดนี้
เอาจะมาอันนี้ดิ่งนี่คือแนวดิ่งหาหาเส้นเอามาหาห้องกัน
ครับ วันนี้เขาสิ หา
ทีนี้เขาหาไปแล้วเขาหาห้อง
ใส่ประตูวะ
นี่นี่คือประตูนี่เขาเว้นระยะไว้
โอ้นี่คือประตู
นี่คือประตูอีกห้องหนึ่ง
ประตูเข้าห้องอันนี้ประตู ห้องหนึ่ง
ครับ
อันนี้
อีกห้องหนึ่ง
อีกห้องหนึ่งไปห้องหนึ่ง
อันนี้ห้องน้ำ
อันนั้นห้องน้ำ
อ่าที่นี่เขาจะมาซอยโค้ง
ครับ
โค้งข้าว
โครงข้าว
โค้งข้าวภาษากลางบ้านเขาเอิ้นว่าเส้น
เซนเนาะ
ทีนี้เขาว่างเส้น ดิ่งนี่ครับโดยใส่ดิ่งนี่ ใส่ดิ่งนี่หา
แน่นอนได้อาจารย์ดิ่งนี่
ปึ๊บลงมาเขาก็สิตั้งเหล็กซอยซอยโค้ง
ครับ
ตัวนี้ก็จะขึ้นไปรับ
ขึ้นไว้รับกับคันวงครับ
ขึ้นไปรับกับจันทันหรือสายยั่ว
ครับ
มันก็จะเพิ่มความแข็งแรงแข็งแรงอีก
ครับ
เสากลางเขามีอยู่แล้วสอง
ครับ
เรามีเสาอ้อมไปอีกค้ำทั้งทึ่ง
ครับ
จังใดก็จังใดก็แข็งแรงรับประกันครับกระเบื้องสบาย
เส้นทุก เส้นทุกตัวเปรียบเสมือนเป็นเสาเลยเด้พี่น้อง
ครับ
ครับ
นี่ก็จะมีเสา
พี่น้อง
เสาซอยระหว่างห้อง
ครับ
ทุกห้าสิบเส้น อันนี้ก็ทุกห้าสิบเส้น จะขึ้นไปค้ำ
คำด้านบน
ค้ำจันทันค้ำสยั่วด้านบน
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับ การการรับบ่ต้องสารก็ได้
ครับ
บ่ต้องทักเหล็กไอ้จริงๆมันต้องแล่นข้อกลาง แล้วก็ทักเหล็ก แต่ว่าอันนี้คือฝ้าฝ้าเรียบฝ้า
ครับ
ฝ้าเสมอ แต่ผมจะเฮ็ดฝ้าที่ตามอันนี้เลยครับ
ตามรูปทรงของบ้านเลย
อันนี้ก็เลยขึ้นไปค้ำโอ้แข็งแรงครับพี่น้องไม่ต้องห่วงครับแต่ว่ามันโอเวอร์คือจังสร้างโลดเพิ่นว่าพุ่นละ
ครับ พี่น้องหลายคน <laughs> พี่น้องหลายคนอาจจะมองภาพยังบ่ทันออกนะครับ ว่ามองว่าเสามันหน่อยมันรับน้ำหนักบ่ได้นะครับ แต่ความจริงแล้วนะครับ เส้นทุกตัวเปรียบเสมือนเสาเลยเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วสินับเสาให้เบิ่ง
ครับ
ตั้งเส้นแล้วเสาบ้านอีหลีถ้าแม่นสินับกันอีหลีเป็นเส้นนี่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 คือเสาทั้งหมด
นี่อันนี้ก็เปรียบเสมือนเสาเลยนี่ครับนี่พี่น้อง
นี่คือเสาทั้งหมดทุกห้าสิบเซนจะมีเสาครับ
นี่ ครับ
อ้อมไปพุ่นห่วยเพื่อนบักร้อยเป็น
ร้อยเสาเลยที่
ห่วยหลายสิบต้นอยู่ดอกเสาอ่ะ
<laughs>
เกือบร้อยพุ่นละ
ครับ
มันจะมาซ้อยนี่อีกอ่ะ
ครับ
นี่ซ้อยนี่อีกซ้อยนี่อีกขึ้นไปรับทั้งครึ่งทั้งเบิด
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับกระเบื้องสบายสร้างโลดว่าปูสองสั้นก็ยังได้เลยว่าสั่นน้ำหนักอ่ะ
<laughs> พี่น้องกับเบื้องแต่ระยะห่างนะครับ ระยะห่างในการใส่แปรนะครับที่จัด
แต่สามสิบเซนครับป่ามันตัวบักไงนึงพุ่นอ่ะ
โอ้พอดีครับพี่น้องครับ
ป่ามัน กินเฮ็ดเวียกเข้ามาสั่น
บ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์กำลังพากันหาดิ่งอยู่
เอาเบาเออยู่ใต้เบาเอเพิ่นรับป่าน้ำไอเพิ่น
ครับ <laughs>
อันนี้เพิ่นกำลัง
นี่นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อไอ้ายซ้ายเพิ่นเอาปลามาฝากนะครับนี่ครับ อันไอ้ไอ้ไอ้แลนส่งปลาตลอดเล่นป่ะครับ
แม่นครับส่งตลอด
ขายขายบัตรแทบไม่ค่าต้องการ
แม่นผู้ใดอยากได้ขายผู้ใดอยากติดต่อไปขาย
ติดติด อยู่อยู่ในเขตใดครับไอ้ายฝากฝากฝากกันตลาดเท่าไหร่ครับ
ในอำเภอคำตะกร้าเฮานี่แหละ
ครับ
ตำบลหนองบัวสิม
ตำบลหนองบัวสิม
ครับบ้านบึง
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดไอ้ายประเทศเพิ่นอยากได้อั่นปลาได้ปู
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามสามสอง
สามสามสอง
แปดเก้าสองห้า
แปดเก้าสองห้า
ครับบ้านบึงบูรพา
บ้านบึงบุรพาพอดีไอ้ายไซเพิ่นติดตามบ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์ทาง YouTube เนาะ
ครับ
ครับวันนี้เพิ่นก็เลยแวะมาพอดีเลยกำลังกันหาดิ่งอยู่กับไอ้ายไอ้ายไซเพิ่นก็เลยแวะเอาน้อยกินมาให้กินสวยโอ้ขอบคุณหลายๆอันนี้ปลาบะคอพุ่นตัวนี่
ปลาคอครับปลาคอ้
โอ ขอบคุณอาหารสวยเด้
ไว้ในปันผู้ให้ดำกินมื้อแรงเขา
อ ครับ อบอุ่นครับอบอุ่นไอ้ายไซเพิ่นมีน้ำใจนะครับเอามาฝากเบิ่งแย่งกันตลอดอยู่พันหน้าจอโทรโทรศัพท์คู่มือน้อยเนาะ
เบิ่งตลอดเบิ่งตลอด
<laughs> ติดตามมาโดนแล้วนะครับเนาะ
ติดตามมาโดนตั้งแต่พุ่นตั้งแต่เพิ่นถมดินถมหยังพุ่นตั้งแต่อยู่ฟังพุ่นก็ติดตามตั้งแต่ไอ้บ่าวนิพนธ์เพิ่นไปตีเขา
ครับ
ครับ
กับเมียกับบุตรสาวเพิ่นพุ่นละ
<laughs> ตั้งแต่ไปเที่ยวลาวได้พุ่นเนาะ
แม่น
ครับโอ้ดีใจหลายครับไอ้ไซ
แต่บ่าวเอพาผู้สาวกรุงเทพดูดถ้ำพุ่น
อันนั้นบังเอิญไปเจอครับ <laughs> โอ้ดีใจครับดีใจอ่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณเนาะไอ้บ่าวเนาะ
นี่ก็
พี่น้องเขา
กำลังเฮ็ดเวียกอยู่
ครับ
ได้ได้กิน นั่นโทรเอิ้นทีมงานผู้ใดดำ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นผู้ไทยดำมาซุมเซล
มาซุ่มแซวกินข้าวครับ
บ้านม่วงนี่บ่
ครับ
ครับ
ดำ
แม่ครับ
อ่ะนะครับ
แล่นแล่นส่ง ใส่แน่ครับส่งแต่ในอำเภอเฮาบ่หรือส่ง
ในอำเภอเฮาส่วนมากสิมาลงในบ้าน แล้วก็ในคนในหมู่บ้านเฮากระจายไปขายเพิ่นก็มารับต่อ
โอ้ โอ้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 
ผมส่งให้กิโลละหนึ่งร้อยบาท
ครับ
อืม
อ่าสองตัวโลสามตัวโลรวมให้ปลา
ปลาช่อน
ครับ
ดุกปลาดุก
ปลาดุก
จิจิราปลายทางอันราคาปลายทางเท่าไหร่ครับ
ปลาดุก ปลาดุกหน้า
ปกติ สมมติเขาส่งร้อยหนึ่งเพิ่นขายปลายทางเท่าไหร่
ประมาณแล้วแต่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อย้สามสิบแล้วแต่เพิ่นสิขายเอา
แล้วแต่ โอ แต่อ้ายนี่ส่งราคาส่งเนาะ
แมน มาผมส่งให้เลยรวมเลย
ส สมมติเพิ่นสิซื้อไปกินเพิ่นก็คือขายโลละร้อยคือเก่า
ถ้าไปกินกับคนกันเองก็ได้
โอเคครับโอเคครับพี่น้อง
หนึ่งร้อยบาท ร้อยยี่สิบบาทแล้วแต่สถานการณ์
เอาพี่น้องในเขตอำเภอคำตะกร้าคันเบิ่งคลิปบ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์อยู่อยากได้ปลาไปต้มไปลาบไปนึ่งก็ติดต่ออ้ายเพิ่นได้เด้อนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอ้ายครับขอบคุณครับ
ก็ที่แวะมาเรียนน้ำหลายเที่ยแล้วล่ะก็
อ่านมาฝาก
เป็นยังไงครับพี่น้องครับ หลังจากที่เอาบรรยากาศนะครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งรวบรัดขั้นตอนนะครับ ในการเฮ็ดบ้านให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อีกเทียหนึงนะครับ ช่างวิโรจน์พาเพลินนะครับ ช่างวิโรจน์พาเพลินเพิ่นเอามาให้กำลังใจ แล้วก็ให้คำปรึกษาบ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์อีกเทียหนึงนะครับ พี่น้องครับก็เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ติดตามช่างวิโรจน์พาเพลินในเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปนะครับบ่ว่าสิการด้านความบันเทิง หรือว่าด้านในการสร้างนะครับ ด้านต่างๆนะครับ พี่น้องก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ติดตามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวเอทีมงานบ้านนา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับสุหมองสุบอลที่เข้ามาให้กำลังใจเฮานะครับเพราะว่าสิเป็นทีมงาน YouTube Land เบิร์ดสุปุสุคนนะครับหลากหลายอรรถรสครับพี่น้องครับในทีมงานเดียวกันนะครับเพราะว่าสิเป็นผู้ใดมักความม่วนความซื่นนะครับมักเสียงหัวเราะนะครับตำนานนิทานกล่อมก็สามารถเข้าไปเป็นกำลังใจให้ในช่องอาจารย์ซีคันโซนะครับหลายอรรถรสนะครับบ่ว่าสิเป็นผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์นะครับบอนิพนธ์คำตะกา แล้วก็ทีมงานของเฮาเบิร์ดสุปุสุคนนะครับที่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานในทีมงาน YouTube Land รวมถึงน้องๆนะครับฟังสปปลาวทุกคนนะครับที่บ่าวเอปั้นนะครับที่บ่าวเอสร้างขึ้นมานะครับที่น้องๆเกิดจาก YouTube ทีมงานบ้านนาตอนนี้ครับพี่น้องก็สามารถเข้าไปติดตามให้กำลังใจน้องๆได้ทางช่อง YouTube นะครับบ่ว่าจะเป็นช่องน้องป๊อปปี้สาวลาวบ้านนาช่องน้องอริสาสาวน้อยเวียงจันทน์ช่องน้องทีน่านะครับ แล้วก็น้องๆเบิร์ดสุปุสุคนเด้อนะครับฝากเป็นกำลังใจให้แน่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศนะครับ ตอนแรกให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งพร้อมนะครับแล้วก็บรรยากาศในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ พี่น้องหลายคนก็บอกว่าบ่าวเอเอ้ยนะครับถ่ายยาวๆให้เบิ่งแน่นะครับ มีโอกาสนะครับเลาะโคกหนองนาให้เบิ่งแน่นะครับ ว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นจังไดนะครับเนาะหลังจากเลิกการเลิกงานแล้วบ่าวเอกสิเลาะให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับพามาเบิ่งป่าจากเล็กจากน้อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งป่ากัน สำหรับป่านะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์มหานะครับ จากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับที่ ดูแลนะครับเนาะที่ ดูแลพวกบ่าวเอพวกบ่าวนิพนธ์นะครับทีมงาน YouTube Land นะครับเพิ่นกับเมตตานำป่ามาปล่อยพี่น้องที่ติดตามนะครับอยู่ทางช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกาพี่น้องก็สิเห็นตั้งแต่เพิ่นเอามาปล่อยนะครับป่าในจำนวน สามหมื่น กว่าตัวครับพี่น้องครับ ที่มาบ่รู้ว่าตอนนี้จะเหลือบ่ เหลือฮอด สามหมื่น บ่หรือว่าตายหลายส่ำใดนะครับ เพราะว่า ในการวิเคราะห์ของบ่าวเอครับ อาหารกับเกียร์อยู่เกียร์ทุกมืออยู่นะครับ เนื่องด้วยนะครับ อาหารก็อาจจะบ่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะปลาหลายๆตัวแล้วก็เนื่องด้วย เขตพื้นที่นะครับ เขตพื้นที่ของสระนะครับ บ่เพียงพอต่อการอาศัยอยู่ของปลาจึงเฮ็ดให้ปลาใหญ่ซ่าครับพี่น้องครับหัวอาหารโหขันมันเกียกับ มือละสอบกับบ่พอเลยครับพี่น้องครับ มือละคุละคุบ่ได้ครับไอ้บาวนิพนธ์เกียนะครับ สอบหนึ่งนี่สิบ่ได้ฮอด สามสี่ หมื่นบ่แค่นั้นเองครับพี่น้องครับ ปลาก็เลยเติบโตซ่าเพราะว่า มันหลายตัวพร้อมแล้วก็มันอยู่ในพื้นที่ที่แคบนะครับพื้นที่ที่แคบ ถ้าพื้นที่ที่กว้างนะครับปลาที่สามารถว่ายไปเนาะพี่น้องเนาะตามทฤษฎีเนาะตามความเข้าใจของผมนี่แหละปลาที่สามารถ อาศัยว่ายไปตรงนั้นตรงนี้มีการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พอด้วยกัน <laughs> มันก็เลยเห็นให้การเติบโตซ่านะครับแล้วก็อาหารอาจจะบ่เพียงพอแน่นะครับพี่น้องครับเอาจังใดก็ตามสร้างนะครับ พอบ่พอก็อยู่ในระบบนะครับอยู่ในระบบวงจรเศรษฐกิจพอเพียงในโคกหนองนานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นระบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับบ่ว่าสิเป็นพืชผักผลไม้ที่ปลูกไว้เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งความเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงที่หน้าฝนเด้อนะครับหน้าฝนพอดีฝนตกใหม่มาปุ๊บพืชผักที่พี่น้องเอามาฝากนะครับหรือว่าต้นหมากไม้หมากไหลต่างๆนะครับก็สิสามารถเอาลงดินได้นะครับพี่น้องรอถ้าเบิ่งช่วงหน้าฝนเนาะหน้าแล้งปลูกไปมันก็ น้ำอาจจะบ่เพียงพอแม่นเฮาหดซุมื้ออยู่มันก็บ่คือหน้าฝนติดยากถ้าลงต้นไม้ในหน้าฝนนี่ครับมันมันสิเฮ็ดให้ติดง่ายนะครับเฮ็ดให้ติดง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นสระที่แอลนะครับปลานี่หลายหลายอีหลีครับ หลายแห้งเลยล่ะ นี่ครับ หลายคักหลายแน่ นะครับพี่น้องมองมองไปนะครับเฮาเอิ้นนะครับสำนักงานตรงนี้ว่าเอิ้นมันว่ากระท่อมสองแผ่นดินครับอยู่แล้วอบอุ่นนะครับผมเดินทางมาอยู่นี่เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนกว่านะครับ เพียบพร้อมด้วยความอบอุ่นนะครับถึงสิบ่ได้หลังใหญ่ทอคฤหาสน์พี่น้องเอ้ยกระท่อมหลังซำนี่ครับ นอนหลับฝันดีเด้ครับพี่น้องแต่ละคืนนะครับอยู่แล้วอบอุ่นนะครับมีความสุขผมก็อาศัยนอนอยู่เทิงหันครับไอ้บาวนิพนธ์น้องที่แอลนะครับนางเอกไอ้บาวนิพนธ์นะครับน้องปินก็นอนอยู่หันครับกลางเต็นท์คนละหลังครับบ่าวเอกก็กางเต็นท์อยู่เทิงหันอีกเพราะว่าช่วงกลางคืนมันก็เป็นอากาศเย็นเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็ถือว่าอยู่แล้วอบอุ่นครับอยู่แล้วมีแต่ความหักแพงแบ่งปันนะครับอยู่แล้วมีแต่ความหักแพงแบ่งปัน เว้า นะครับ หลังจากนั้นกะบ่าวเอกก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับที่เหตุการณ์เหตุงานอยู่ทางไกลนะครับที่คิดฮอดบ้านเบิ่งคลิปของบ่าวเอแล้วพี่น้องบอกว่าคิดฮอดบ้านหลายเด้อนะครับอยากกลับบ้านกลับซองแล้วว่าซั่นครับเอ้าก็ขอให้สู้ๆครับมันก็เพราะความทุกข์ยากนะครับเนาะเพราะความจนนะครับจึงเฮ็ดให้เฮาต้องได้หอบผ้าหอบผ่อน หนีไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไกลถิ่นครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากกลับบ้านผมเชื่อว่าทุกคนอยากกลับมาสร้างรากฐานชีวิตอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเฮาครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้เด้อสักมือคงเป็นของเฮาครับ ขอบคุณสุหมองสุบอนครับที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้ครับสุดท้ายนี้บ่าวเอก็ขออวยพรให้พี่น้องนะครับสุขีสุขังมากระตังมิใส่ลำลำรวยๆเบิดสุปุสุคนขอให้สู้ครับสู้ครับพี่น้องครับเมื่อยก็อดทนเอานะครับขอบคุณหลายๆที่ มักนะครับมักในสำเนียงเสียงเบานะครับมักในคำบอกคำจาของเบาเอนะครับหลายคนก็คอมเมนต์นะครับก็ดีใจครับดีใจเบาเอก็สิเป็นเบาเออยู่จังซี่แหละครับเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ น้องทีแอล
นะเอเอาหูมันนี่
เอาหูอะไรลูก
เอา
เอาเว้าเว้าอยู่นี่เลยเว้าเลยเว้าอยู่นี่เลย มีอะไร
อยากกินน้ำส้มหมดขวดเลย
โอ้สวัสดีป้ากับลุงด้วย
อยากจะขวดมาเพื่อเปิ้นซื้อให้
โอเค พอดีอีหลาน้อย คำแพง แก้มแดง อีหลาน้อยคำแพงของพ่อแม่ บ่ บ่เอา เว้าพญาเป็นบ่เมื่อไหร่เว้าพญาฟัง มีความฝันที่ตั้งไว้สิดันไปให้ฮอดฝั่ง มีแฮงใจจากคนหลัง พ่อแม่นั่นส่งให้พ่อได้ดอกอุ่นใจซั่นดอกว่า ฟังแล้วก็เอาไปตั้งใจเรียนเด้อบัดนี้เด้อ เอากำลังใจจากอีพ่ออีแม่ไปเรียนหนังสือโอเคบ่
บอ บอว่าเป็น
มาในสิเว้าให้ฟังเว้าตาม
บอเว้า
เอาบ่เว้าจะได้
อีหลา
เดี๋ยว บ่ให้กินน้ำส้มอีกเด้เอาเว้าตามนะเอ
บอของอีหลาซื้อมา
แล้วแต่เด้อนะเอซื้อน้ำโค้กมาอยู่ในกระลังพุ่น
บ่ให้กิน
เอาเว้ากัน คันแม่นเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญา ว่าเป็นบ่ อย่าได้ลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกา คันแม่นเจ้าได้ขี่ช้างกั้งห่มสัปปะทน อย่าได้ลืมคนจนผู้แห่นำตีนช้างซั่นดอกว่า จุ๊บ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  จุ๊บ ส่งท้ายส่งท้ายส่งท้ายเอาบรรยากาศอีหลาน้อยให้เบิ่ง คิดถึงป้ากับลุงไหมลูก ฝากช่องให้เนนะ ส่งท้ายแล้วส่งท้ายแล้ว อย่าลืม
กดติดตามช่องเราเอดีงานด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่งท้ายให้ป้ากับลุงนายเอนายเอลาป้ากับลุงเราเด้ ลาไปแล้วเอาอีหลามาส่งท้ายอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะเพราะนี้พลคำตะกร้า